4 เหตุผลที่ผู้ชายไม่สนใจของตาย ข้อแรกหนึ่งเลยคือ yes ตลอดเวลา ยังไงก็ได้ yes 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 อย่างเดียว ใครก็ตามที่เขาเรียกว่า yes อย่างเดียวทุกเรื่องเนี่ยคนที่อยู่ด้วยเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าไอ้นี่มันอะไรก็ได้ ดังนั้นใครที่อะไรก็ได้คนนั้นส่วนมากต้องเป็นคนสุดท้ายนะคุณจะกินบ๊วยอยู่ตลอดเวลา อย่างสมมุติว่าถ้าเราจะชวนใครสักคนหนึ่งเรารู้ว่าคนนี้ชวนยังไงก็ไปโทร3 ทุ่มก็ไปโทร5 ทุ่มเข้าไปตี 2ก็ยังไงก็มาก็ไม่ต้องรีบชวนหรอกถูกไหมก็ไปชวนอะไรไอ้คนที่มันแบบไม่แน่มันจะออกก่อนหรือเปล่าเพราะถ้าเขาออกมามันก็รู้สึกว่าวันนี้ได้อะไรแปลกใหม่สดชื่นอะไรแบบนี้เพราะเดี๋ยวสุดท้ายไอ้ของตายยังไงมันก็หลอกดังนั้นของตายจะต้องเป็นคนที่ถูกเลือกเป็นคนสุดท้ายเสมอ ข้อที่ 2 ไม่มีขอบเขตอะไรก็ยอม ข้อแรกมัน yes นะชวนอะไรก็ yes นะฮะตอนนี้ทำอะไรก็ยอมนะคือข้อที่2นะครับยอมหมดนะเขาจะด่าเขาจะว่าเขาจะบี้เขายี่เขาจะหายหัวเขาจะไม่ทักไม่รู้กี่วันแต่พอเขากดตึกมายอมหมดทุกอย่างอันนี้ก็ถือเป็นของตายของตายก็ต้องถูกเอาเปรียบคนเราจะเอาเปรียบคนที่ยอมให้เราเอาเปรียบคุณอาจจะพูดถึงแบบอุ้ยคุณธรรมอะไรแบบนี้ ก็เลี้ยนกันไปแต่ถ้าเอาเข้าจริงในชีวิตโลกมนุษย์คุณลองดูดีๆนะครับคนมนุษย์จะเอาเปรียบคนที่เขายอมให้เราเอาเปรียบแต่ทำไมเราไม่เอาเปรียบคนที่มันไม่ยอมก็มันไม่ยอมไงพอมันไม่ยอมก็เอาเปรียบมันไม่ได้นะฮะดังนี้เขาเส้นข้อนี้เขาเรียกว่า boundary นะฮะหรือเส้นที่มันยอมไม่ได้ถ้ายอมต้องใบเหลืองมาตักเตือนก่อนเสร็จให้ใบเหลือง3ให้ใบแดงอะไรแบบนี้ไม่ใช่ยอมยอมยอมทุกอย่างคุณก็เป็นของตายของตายก็ต้องถูกเอาเปรียบนะครับข้อที่3ครับของตายนี่จะรีบเปิดเผยหมดทุกอย่างมาถึงนั่งปุ๊บเล่าเลยชีวิตตัวเองเป็นยังไงพี่น้องกี่คนพ่อแม่หย่ากันมาความคิดในหัวเงินในบัญชีมีอยู่เท่านี้อันนี้มีเท่านี้รีบไงนะครับนึกว่าพูดหมดแล้วจะได้เอาเขาทำผัวไม่จริงนะโหคนบางคนเนี่ยนะเดทแรกนี่ถามเลยเธอเคยมีเมียแล้วไหมติ๊กเป็นข้ออย่างนั้นอย่างนี้ตึกตึกตึกแล้วเขาพูดอะไรเชื่อเขาหมดแล้วก็บอกตัวเองเป็นคนยังไงคิดยังไงรักใครรักจริงนึกว่าพูดแบบนี้แล้วคะแนนจะได้ไม่ได้นะครับอะไรการพูดอะไรแบบนี้ไปทั้งหมดเลยมันดูก็เรียกว่าน่าสมเพชคนฟังก็รู้แล้วว่าอีนี่รีบดังนั้นในคนรีบเนี่ยส่วนมากจะได้อะไรได้ของหลอกๆผู้ชายดีๆมันก็การสูงเหมือนกันก็ต้องดูตกลงจะมาหลอกเขาไหมอะไรยังไงแต่พอผู้ชายดีๆเดินไปเจอผู้หญิงรีบๆเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าแบบไม่ใช่ละนะนี่รีบเกินเหตุแต่คนที่จะนั่งหน้ายิ้ม yes ตลอดเวลาพวกเสือจิงจอก <laughs> ได้เดี๋ยวฉันพูดอะไรเธออยากได้ยินเดี๋ยวกินเสร็จแล้วเดี๋ยวกูจะได้เผ่นสักทีพวกรีบก็เลยเจอแต่พวกนี้ตลอดเวลาแล้วก็บอกว่าทำไมความรักไม่สมหวังนะครับเพราะว่าตัวเองกระโดดลงไปในเขาเรียกว่าใน trap หรือว่าไอ้หลุมพรางตรงนี้ด้วยตัวเองนะเร็วเกินไปข้อที่4นี่คือไม่มีชีวิตของตัวเองพอไม่มีชีวิตของตัวเองปุ๊บก็ทำยังไงอะไรก็ได้กินอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้อะไรยอมเขาทุกอย่างนะฮะไม่ทำอะไรเลยชีวิตนี้ตั้งหน้าตั้งตารอแต่เขาทำแบบนี้มันก็กลายเป็นขี้ข้าแต่ไม่ใช่ขี้ข้าแบบคนใช้ที่เราจ่ายเงินในทุกวันนี้แต่เขาเรียกว่าเป็นขี้ข้าหัวใจคราวนี้พอเป็นขี้ข้าแล้วเป็นยังไงเป็นขี้ข้าคนมันก็ไม่สนใจอะสินะครับเพราะมันก็เป็นเหมือนที่ว่าเขาเรียกว่ารองมือรองตีนรองอารมณ์อะไรไปเรื่อยๆเพราะว่าไม่รู้จักมีชีวิตของตัวเองมันก็ไม่มีอะไรน่าค้นหาด้วยอะไรด้วยของตายก็จะมีครบ4ข้อนี้พอครบ4ข้อนี้ปุ๊บมันก็จะหมดความน่าสนใจหมดความน่าตื่นเต้นหมดทุกอย่างไปทันทีเป็นแค่ที่รองรับอารมณ์เอาไว้ใช้ตอนที่เราเบื่อเบื่อเท่านั้นเพราะยังไงมันก็ไม่ไปไหน ถ้าไม่อยากเป็นของตายอยากแก้สิ่งเหล่านี้รับประกันไปดู New You คอร์สเดียวนะครับแล้วก็บวกกับ First Class เขาเรียก2คอร์สสายเสน่ห์ New You บวก First Class ถ้าคุณมีครบดูจบ1รอบหายสนิทแล้วจะได้ของดี